สุขภาพดีๆล้านวิว เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกคลิปสุขภาพของต่างประเทศที่มีคนดูเกินล้านวิว ว่า มันน่าสนใจหรือมันน่าสงสัย ตอนที่ 1 อาหารอะไร ที่ไม่มีน้ำตาลและไม่มีคาร์โบไฮเดรตบ้าง มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมาแสงเสริฐนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะในซีรีส์ใหม่ของเราก็คือ ซีรีส์สุขภาพดีล้านวิว ซีรีส์นี้เนี่ยจะนำเสนอคลิปสุขภาพจากต่างประเทศที่มีคนดูเกินกว่า1ล้านวิวขึ้นไป แล้วเราเอามาวิเคราะห์กันว่า คลิปดังกล่าวนั้น มันถูกต้อง 100% หรือเปล่า แน่นอนว่าคลิปมันดีคนมันสนใจแต่มันถูกต้องไหมเพื่อที่ว่าเราจะได้บริโภคข้อมูลที่มันถูกต้อง คลิปที่หมอสนใจคลิปแรกเลยคือ Food with not carb and no sugar อาหารอะไรไม่มีคาร์โบไฮเดรตและมีน้ำตาลและไม่มีน้ำตาลบ้าง คนดูเนี่ย 6.4 ล้านวิวอะมหาศาลมากนะ คราวนี้เรามาดูกัน ให้คิดในใจไว้ก่อนนะว่าอาหารอะไร ไม่มีแป้งและน้ำตาลบ้างอ่ะ อันแรกเลย ไข่มีไหม ในคลิปบอกว่าไข่ไม่มีแป้งและน้ำตาลหลายคนอาจจะคิดว่าไข่และไม่มีแป้งไม่มีแป้งและน้ำตาล ปรากฏว่าพอดูข้อมูลของ อาหารจาก USDA นะครับ พบว่าไข่เนี่ยมีคาร์โบไฮเดรต 1.1 กรัมแล้วก็มีน้ำตาล 1.1 กรัมก็คือยังมีแป้งนะก็คือคาร์โบไฮเดรตนะแล้วก็มีน้ำตาลนะ เพราะฉะนั้นไข่อย่างที่บอกว่า ไม่ใช่ไร้แป้งและน้ำตาลนะ ผ่านไป อันที่สองอกไก่ อกไก่เนี่ยอันเนี้ยในคลิปก็บอกว่าไม่มีอกไก่ไม่มีจริงๆไม่มีทั้งแป้งและไม่มีน้ำตาลไม่มีคาร์โบไฮเดรตและไม่มีน้ำตาล เนื้อหมูนี่ไม่มีแป้งและไม่มีน้ำตาลเห็นไหมพวกเนื้อสัตว์เนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่มีแป้งและก็ไม่มีน้ำตาล เนื้อวัวก็เหมือนกันนะ ต่อไป ปลาทูนะอย่างที่บอกบางทีเราเอาคลิปฝรั่งมาฝรั่งก็จะนำเสนอแต่ปลาแซลมอนใช่ไหม เรานำเสนอปลาทูด้วย ปลาแมคคาเรลหรือปลาทูแล้วก็ปลาแซลมอนเนี่ยไม่มีแป้งและก็ไม่มีน้ำตาลดังนั้นมันก็เหมาะกับคนที่อยากจะกิน low carb นึกออกไหม low carbohydrate นะเพราะฉะนั้นกินได้ ต่อไป ผัก หลายคนอาจจะมีความคิดว่าผักเฮ้ยผักมันอยากจะกินเท่าไหร่ก็กินเข้าไป แต่จริงๆแล้วผักเนี่ยบางครั้งเนี่ยหลายตัวเลยมีทั้งแป้งและน้ำตาล โดยเฉพาะผักที่คนไทยเอามาปรุงอาหารใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่นบรอกโคลีอย่างเงี้ยฮะบรอกโคลี มีทั้งคาร์โบไฮเดรตเลย7กรัมนะก็มีน้ำตาล 1.7 กรัมด้วย คอลิฟลาเวอร์กระหล่ำปีดอกกระหล่ำ กระหล่ำก็มีคาร์โบไฮเดรต 5.3 กรัมมีน้ำตาล2กรัม เห็ดขาวเนี่ยคาร์โบไฮเดรต 2.3 กรัมนะครับนะเพราะนั้นพวกนี้มีน้ำตาลแตงกวามีคาร์โบไฮเดรต 1.9 กรัม เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าผัก อย่าคิดว่าไม่มีแป้งและไม่มีน้ำตาลนะมีนะ แต่หมอไปหามาหายากมาก ผักอะไรบ้าง ที่มีแป้งคือมีคาร์โบไฮเดรตน้อยและไม่มีน้ำตาล ปรากฏว่าหาแทบจะไม่เจอเลย ไปเจอนี่เขาบอกว่าคะน้า kale คะน้าหยิก คะน้ามีคาร์โบไฮเดรตต่ำกว่า1กรัมก็คือ 0.9 และ สาหร่ายนะสาหร่ายวากาเมะนะ มีคาร์โบไฮเดรตต่ำ 0.9 และก็พวกนี้ไม่มีน้ำตาลดังนั้นอย่างที่กินว่ากินแกงสาหร่ายเนี่ยกินได้นะ <laughs> ไม่มีน้ำตาลโอเคไหม อ่ะไม่มีแป้งนะน้ำตาลคราวนี้ดูต่อน้ำมันพอเราเอาอาหารพวกนี้ใช่ไหมเราได้เนื้อมาแล้วใช่ไหมเราได้ผักมาแล้ว คราวนี้เราจะมาปรุงอาหาร น้ำมัน แน่นอนส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีแป้งและน้ำตาลเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ให้แนะนำใช้แนะนำ น้ำมันพืชนะ น้ำมันถั่วเหลืองนะน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันปาล์มพวกนี้ ไม่มีแป้งและน้ำตาล ผลไม้พอกินเรากินอาหารเสร็จเราก็ต้องไปกินผลไม้ต่อใช่ไหม ในคลิปบอกว่ากินแตงโมเต็มที่โอ้ยปรากฏว่าแตงโมนี่มีทั้งแป้งและน้ำตาลเลยนะคาร์โบไฮเดรต8กรัมน้ำตาล6กรัม แตงโมเชื่อไหมว่ามีคาร์โบไฮเดรตและแป้งเนี่ยมากกว่ากลุ่มแบล็คเบอร์รี่นะเพราะนั้นมากกว่าสตรอเบอรี่ด้วยซ้ำไปหรือมากกว่า มะละกอ นะมะละกอดิบเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตต่ำเหมือนกันนะครับนะงั้นกินปาปายาป๊อกป๊อกได้นะ และสุดท้ายเมื่อกินอาหารเสร็จเต็มคาบก็ต้องกินน้ำดื่มใช่ไหม น้ำดื่มบริสุทธิ์ไม่มีแป้งและน้ำตาลแน่นอน ชาเขียว ที่ชงเองนะ <laughs> ไม่ใช่ชาเขียวตามเซเว่นนะ คนญี่ปุ่นบอกกินชาเขียวตามเซเว่นแล้วหวานมากแต่ชาเขียวโดยปกติไม่มีแป้งและน้ำตาลหรือจะกิน กาแฟดำก็ไม่มีแป้งและน้ำตาล ดังนั้นอย่างที่บอกว่าในคลิปนี้นะก็อยากจะสรุปว่า เมื่อเราไปดูคลิปต่างประเทศเนี่ยที่มีคนดูเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ย ข้อมูลมันมีส่วนทั้งดีแล้วก็ไม่ดี หมอเนี่ยจะพยายามวิเคราะห์นะซีรีส์นี้เป็นซีรีส์แรกและถัดๆไปจะเอาคลิปที่มี คนดูเกินล้านวิวเนี่ยเอามาช่วยกันวิเคราะห์หรือถ้า คนไหนสนใจว่าคลิปนี้มันถูกต้องไหมส่งคลิปที่มีคนดูเกินล้านวิวนะมาให้หมอใน Facebook ก็ได้และหมอจะเอาไปวิเคราะห์ แล้วก็เอามาพูดกัน สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ